อ่ะ สวัสดี สบายดี ครับผม มื้อนี้พี่น้อง วันอาทิตย์วันที่ 23 เดือน 11 2025 พี่น้อง หรือวันอาทิตย์วันที่ 23 เดือนพฤศจิกา 2568 พี่น้องครับผม อ่ะ มื้อนี้สิมาฮ้องเพลงให้ฟัง ย่านเฒ่าค้างบ้าน เพิ่นว่า ของอาจารย์กี้ ดาวเพชร ดูห่วงเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ จานทอนขายอาหารตามสั่ง ย่างสั่ง กม. 3 ถนนเลข 9 มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรหาได้เด้อพี่น้องเด้อ 020 992 42041 ครับผม เอา ขอให้เฮงรวยๆ วันนี้ก็ได้ครับผม รักษาสุขภาพ อากาศหนาวเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ได้ ทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะต่างจังหวัดอำเภอเฮานี่ก็สุดยอดพี่น้อง อากาศนี่ก็ใส่เสื้อสองโต สามโต สี่โต กลางคืนมาก็ได้ เอาไปครับ ย่านเฒ่าค้างบ้าน ม่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบ ช่องเฟซ ช่องติ๊กต็อก จานทอนเด้อพี่น้องเด้อ จานทอนเขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็กดเข้าไปติดตามไว้หลายๆ เยอะๆ พี่น้องครับผม โย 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 แยงแว่นเบิ่งเงา ย่านเป็นบ่าวเฒ่าค้างบ้าน บ่าวรุ่นเดียวกัน เขาก็แต่งงานหมดแล้ว เขามีลูกเต้า แต่เจ้าสาวยังบ่เห็นแวว อยากฮู้ว่าเจ้าเกิดแล้ว หรือยังเป็นลมเป็นแล้ง หากคู่เคียงกาย สาวใดเขาก็มองผ่าน ใครจะสงสาร ให้ทานหากบ่เปลี่ยนแปลง สิฟ้าวไปขอ ให้พ่อแม่หาวันแต่ง เพ้อฝันหาสาวแก้มแดง อยากมีคู่แต่งย่านเฒ่าเต็มที ถึงอ้ายบ่หล่อ ก็พอไปวัดไปวา สาวใดมาเป็นภรรยา ฮับฮองว่าน้องจะสุขี อ้อมใจอ้อมแขน คอยสาวคนใจดี อ้ายอยากแต่งงานปีนี้ นี่คอยคู่อยู่นาน บ่เคยมีแฟน นำเขาลมสาวบ่เก่ง จึงเอาเสียงเพลง อ้อมสาวขอความเห็นใจ หวังว่าคงมีสาวใจดีเมตตาสงสาร อย่าปล่อยให้อ้ายคอยนาน มาแต่งงานกันหน้าหนาวปีนี้ โย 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 เอากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ จานทอนโชครวยๆ ช่องยูทูบ ช่องติ๊กต็อก ช่องเพจ กดเข้าไปติดตามหลายๆ เยอะๆ นะครับผม ช่องยูทูบ ช่องหลักเพิ่นก็เอาขึ้นดาวอังคารไว้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้เลย เอากดติดตามไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จานทอนโชครวยๆ ครับผม จานทอน ถึงอ้ายบ่หล่อก็พอไปวัดไปวา สาวใดมาเป็นภรรยา ฮับฮองว่าน้องจะสุขี อ้อมใจอ้อมแขน อ้ายคอยสาวคนใจดี อ้ายอยากแต่งงานปีนี้ ย้านเฒ่าอีหลีคอยคู่อยู่นาน บ่เคยมีแฟน นำเขาลมสาวบ่เก่ง จึงเอาเสียงเพลงอ้อนสาวขอความเห็นใจ หวังว่าคงมีสาวใจดีเมตตาสงสาร อย่าปล่อยให้อ้ายคอยนาน มาแต่งงานกันหน้าหนาวปีนี้ โย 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 เอาพี่น้องครับผม ขายอาหารตามสั่ง ย่างทางอีก กม. 3 ถนนเลข 9 ใกล้ห้างไฮเทค มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรหาเด้อพี่น้องเด้อ 02099242041 ครับผม อาหารมีหลายอย่างหลายแนวครับ ถ้าเขาเบื่อยันเฮือดำน้ำพี่น้องครับผม มาอุดมาหนุนพี่น้อง ขาหมูมันไก่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสกะเพราข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดมาหนุนซอยครับผม เฮงๆ รวยๆ ครับผม บ๊ายบายครับ